เรื่องราวของเปรตถูกเล่าขานและเราได้ยินมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ ภาพจำของเปรตที่เราคุ้นชินมักจะเป็นผีที่มีรูปร่างผอมโซ ตัวสูงเท่าต้นตาล มือใหญ่โตเท่าใบลาน มีปากเล็กเท่ารูเข็ม ชอบปรากฏตัวมาขอส่วนบุญกับผู้อื่น เพราะตอนเป็นมนุษย์ทำบาปกรรมเอาไว้ ชอบตีพ่อตีแม่ แท้จริงแล้วเปรตไม่ได้มีแค่แบบที่ว่านี้นะคะ จะเป็นอย่างไร และมีกี่ประเภท เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ วันนี้เราจะมารู้เรื่องของเปรตกันให้มากขึ้นนะคะ คำว่าเปรตมาจากภาษาสันสกฤต คำว่าเปรตตรงกับคำบาลีว่า เปตะ แปลได้สองความหมาย คือ 1. ผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว 2. ผู้ห่างไกลจากความสุข หมายถึงปีศาจจำพวกหนึ่งที่เคยก่ออกุศลกรรมเอาไว้ และต้องมารับใช้ผลกรรมนั้นอย่างทุกข์ทรมาน ด้วยรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวตามอกุศลกรรมที่ทำไว้ ภพภูมิของเปรตเป็นอบายภูมิ เรียกว่าเปรตภูมิ เป็นภูมิที่ลงโทษผู้กระทำบาปหนักเป็นอันดับสอง รองจากนรก ถ้าเทียบกันแล้ว นรกนั้นผู้ทำบาปจะถูกลงโทษตลอดเวลา ไม่มีผ่อนปรน ส่วนผู้ที่เกิดในภูมิของเปรตถึงต้องรับกรรม แต่ก็ยังมีการผ่อนหนักผ่อนเบาในบางช่วงเวลา เช่น เปรตปากเท่ารูเข็มที่มีความหิวโหยตลอดเวลา แต่ก็ยังหากินประทังความหิวได้บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องรับกรรมตามโทษของตนเองเป็นเวลานานค่ะ ส่วนที่ตั้งภพภูมิของเปรตนั้น อาจกล่าวได้ว่าอยู่ในโลกมนุษย์นี้เอง แต่เพียงอยู่กันคนละมิติที่ซ้อนกัน ส่วนจะอยู่ตรงไหนเป็นพิเศษไม่อาจกำหนดได้ เปรตบางตนอาจจะผูกพันกับบางสถานที่ ก็จะไปอยู่ใกล้ๆตรงนั้น แต่ส่วนมากจะไม่อยู่เป็นหลักแหล่ง มักจะหาส่วนบุญไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะที่ที่มีคนทำบุญมากๆ จึงอาจได้ยินว่ามักมีคนเห็นเปรตอยู่ที่วัดมากกว่าที่อื่นค่ะ ประเภทของเปรตถ้าหากจำแนกตามที่มา มี2ประเภท 1. เปรตที่ไปจากโลกมนุษย์ คือพวกที่ทำกรรมไม่หนักพอที่จะไปรับโทษในนรก แต่ทำกรรมที่มีโทษพอจะไปเกิดในภูมิของเปรต พอตายไปก็ไปเกิดเป็นเปรตชดใช้กรรมทันที ไม่ต้องลงนรกก่อน 2. เปรตที่มาจากนรก คือผู้ที่ทำกรรมหนักเอาไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่ เมื่อตายไปแล้วก็ไปชดใช้กรรมนั้นในนรกขุมต่างๆตามกรรม หากใช้กรรมในนรกหมดแล้ว แต่ยังมีเศษกรรมติดตัวอยู่ ก็จะมาเกิดเป็นเปรตเพื่อชดใช้เศษกรรมที่เหลืออยู่ ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเปตวัตถุอัฏฐกถา แสดงเปรต4จำพวก คือ 1. ปรทัตตตูปชีวิกเปรต หรือเปรตขอส่วนบุญ ได้แก่ เปรตที่มีความหิวโหย แต่ไม่สามารถจะกินอาหารอย่างอื่นได้ นอกจากขอรับส่วนบุญจากญาติอุทิศให้ เป็นเปรตประเภทเดียวที่รับบุญกุศลได้ค่ะ 2. ขุปปีปาสิกเปรต หรือเปรตอดอยากหิวกระหายตลอดเวลา เป็นเปรตที่มีรูปร่างผอมโซ เที่ยวเลี้ยงชีวิตโดยแสวงหาของกินไปยังที่ต่างๆ 3. นิชชามตันหิกเปรต หรือเปรตไฟเผา เป็นเปรตที่ถูกไฟเผาตามร่างกายให้เร่าร้อนทรมานอยู่เสมอ 4. กาลกันชิกเปรต เป็นเปรตในจำพวกอสุรกาย หรือเป็นชื่อของอสุรกายที่เป็นเปรต มีร่างกายสูง มีเลือดเนื้อน้อย คัมภีร์โลกบัญญัติปกรณ์ได้อธิบายถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเปรต โดยแบ่งเป็น 12 ตระกูล ตามบุพกรรมที่ทำไว้ ได้แก่ 1. วันตาสาเปรต มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว และอดอยากหิวโหย เที่ยวหากินน้ำลาย เสมหะ อาเจียน หรือเสลดตามทางเป็นอาหาร เกิดจากกรรมที่เห็นผู้ยากไร้อดอยากเข้ามาขออาหาร นอกจากไม่ให้แล้ว ยังถมน้ำลายใส่ด้วยความรังเกียจ หรือเข้าไปในโบสถ์ วิหาร ลานพระเจดีย์ แล้วได้ถมเสลดน้ำลาย ลงในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้น 2. กุณปขาทาเปรต มีรูปร่างน่าเกลียดมาก เที่ยวหาซากอสุภะ ซากสัตว์ที่ล้มตาย กลายเป็นศพอืดเน่าเหม็น มากินเป็นอาหาร เกิดจากกรรมที่เป็นคนตระหนี่ เมื่อมีผู้มาขอบริจาคทาน ก็แกล้งให้ของที่ไม่ควรให้ หรือนำอาหารที่ต้องห้าม เช่น เนื้อช้าง เนื้องู เนื้อม้า ไปถวายภิกษุสงฆ์ ทั้งที่รู้ว่าเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับภิกษุสงฆ์ในการบริโภค 3. คูดขาทักกะเปรต มีรูปร่างน่าสะอิดสะเอียน เที่ยวแสวงหาของสกปรก อุจจาระ ปัสสาวะ เป็นอาหาร ยิ่งมีกลิ่นเหม็นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งชอบ แต่ก็ไม่เคยอิ่ม กรรมที่ทำให้มาเป็นเปรตตระกูลนี้ คือชอบแกล้งนำอาหารที่มีของสกปรกเจือปน ไปให้พ่อแม่ คนรู้จัก หรือแม้แต่ถวายพระ 4. อักขิชาลมุขาเปรต เป็นเปรตที่มีเปลวไฟ ลุกในปากตลอดเวลา ได้รับความทรมานทางปากเป็นอันมาก เกิดจากกรรม เมื่อเป็นมนุษย์ใครมาขออะไร มักจะให้ของร้อนๆเป็นการกลั่นแกล้ง หรือบังคับขู่เข็ญพระสงฆ์ให้รับประทานของร้อนๆ โดยเห็นเป็นเรื่องสนุกสนาน 5. สุจิมุขเปรต เป็นเปรตที่มีเท้าใหญ่โต คอยาว ปากเท่ารูเข็ม ไม่รับรู้รสชาติอาหาร ร่างกายผอมโซ ดำเกรียม เกิดจากกรรมที่เป็นคนหวงแหนทรัพย์ ไม่มีจิตศรัทธาในการทำบุญ ไม่ชอบทำบุญ และยังยุยงผู้อื่นไม่ให้ทำบุญด้วย หรือพวกด่าพ่อแม่ 6. ตัณหาชิตาเปรต มีรูปร่างผอมและอดอยากเช่นเดียวกับเปรตพวกอื่น จะเดินตระเวนท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเพื่อหาอาหาร เมื่อมองไปเห็นสระน้ำ แม่น้ำ ก็ตื่นเต้นดีใจ รีบวิ่งไปโดยเร็ว แต่ครั้นไปถึงแหล่งน้ำนั้นกลับกลายเป็นน้ำหนองหรือน้ำครำไป เกิดจากกรรมที่เป็นคนหวงบ่อน้ำหรือต้นน้ำ เก็บกักไว้ใช้คนเดียว มิให้ผู้อื่นใช้ หรือหวงข้าวหวงน้ำ ไม่ให้คนอื่นได้ดื่มกิน 7. นิชามกเปรต เป็นเปรตที่มีตัวดำเหมือนตอไม้ที่ถูกเผา ตัวสูงชะลูด มือเท้าหงิกงอ ปากเหม็น เกิดจากกรรมคือ เป็นคนใจหยาบช้า คิดว่าสมณชีพราหมณ์ที่เที่ยวบิณฑบาตจะมาขอของจึงขับไล่ไป หรือเห็นพ่อแม่เกิดเจ็บป่วย ก็แกล้งให้ท่านตายไว เพื่อที่จะได้ครอบครองสมบัติ 8. สัพพังคเปรต เป็นเปรตที่มีเล็บมือเล็บเท้ายาว และแหลมคมเป็นอาวุธ มักจะใช้เล็บนั้นข่วนร่างกายเป็นแผล และกินเลือดเนื้อตัวเองเป็นอาหาร กรรมที่ทำให้เป็นเปรตชนิดนี้คือ ชอบเฆี่ยนตี ทุบตี จิกข่วน พ่อแม่ หรือบุคคลอื่น ทำให้มีบาดแผลเลือดออกตามร่างกาย 9. ปัปพังคเปรต เป็นเปรตที่มีร่างกายใหญ่โตเหมือนภูเขา แต่ต้องถูกไฟเผาคลอกอยู่ตลอดเวลา ร้องไห้ทรมานจนบางครั้งต้องนอนเกือกกลิ้งไปมา กรรมที่สร้างไว้เมื่อเป็นมนุษย์ คือได้เอาไฟเผาบ้าน เผาโรงเรียน เผากุฏิ วิหาร เป็นต้น 10. อชัคระเปรต เปรตที่มีรูปร่างคล้ายสัตว์เดรัจฉาน เช่น เป็นงูเหลือม เป็นม้า เป็นวัว เป็นควาย และจะถูกเผาไหม้ทั่วร่างกายทั้งวันทั้งคืน กรรมคือ ตอนเป็นมนุษย์ เป็นคนตระหนี่ เห็นพระสงฆ์ผู้มีศีลมาเยือน ก็มักด่าเปรียบเปรยว่าท่านเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือล้อเลียนว่าเป็นสัตว์ เพราะไม่อยากทำบุญทำทาน 11. มหิทธิกาเปรต เป็นเปรตที่มีฤทธิ์และรูปงามเหมือนกับเทวดา แต่ว่าอดอยากหิวโหยอาหารอยู่ตลอดเวลา จะเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ เมื่อพบคูถของสกปรกก็จะดูดกินเป็นอาหาร กรรมที่ทำให้เกิดเป็นเปรตตระกูลนี้ เพราะตอนเป็นมนุษย์เคยบวชเป็นภิกษุสามเณร พยายามรักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์จึงมีรูปงาม แต่มีใจที่เกียจคร้านต่อการบำเพ็ญสมณธรรม จิตใจจึงมากไปด้วยความโลภ โกรธ หลง เมื่อตายไปจึงมาเกิดเป็นเปรตตระกูลนี้ 12 เวมานิกเปรต เป็นเปรตที่มีวิมานทอง คล้ายเทวดา บริบูรณ์ด้วยทิพยสมบัติ แต่จะเสวยสุขราวกับเทวดาในเวลากลางวัน พอกลางคืนก็จะเสวยทุกข์หรือบางตนสลับกัน หรือบางทีเสวยสุข7วัน เสวยทุกข์เปรตอีก7วันเช่นนี้ก็มี เกิดจากกรรมคือ เมื่อเป็นมนุษย์มีศรัทธาทำบุญกุศลไว้มาก แต่ไม่รักษาศีลให้บริสุทธิ์ รักษาศีลก็รักษาแบบเสียไม่ได้ หรือไม่ตั้งใจรักษา นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของพระโมคคัลลานะที่ได้มองเห็นเปรตทั้ง 21 ประเภท ในพระไตรปิฎก วินัยปิฎก มหาวิภังค์ ภาคหนึ่ง โดยเรื่องราวมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อพระโมคคัลลานะและพระลักขณะรวมถึงหมู่สงฆ์ได้เดินทางลงจากภูเขาคิชกูฏ ระหว่างเดินทางอยู่นั้น พระโมคคัลลานะได้เห็นเปรตจึงแย้มยิ้มนิดหนึ่ง พระลักขณะก็สังเกตเห็น จึงถามว่าท่านยิ้มด้วยเหตุใด แต่พระโมคคัลลานะรู้อยู่ว่าถ้าพูดไปตอนนี้สงฆ์ทั้งหลายก็อาจไม่เชื่อ เพราะไม่มีผู้ใดเห็นเปรตนอกจากพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะจึงตอบว่า เอาไว้ให้ท่านถามต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธองค์อีกครั้ง เมื่อได้เฝ้าพระพุทธองค์ท่ามกลางหมู่สงฆ์ทั้งหลาย พระลักขณะได้ถามพระโมคคัลลานะอีกครั้งว่าเหตุใด เมื่อตอนลงจากภูเขาคิชกูฏท่านถึงได้ยิ้มออกมา พระโมคคัลลานะก็บอกว่าท่านได้เห็นเปรตชนิดต่างๆ แล้วได้บรรยายลักษณะของเปรตแต่ละชนิด เหล่าสงฆ์ได้ยินได้ฟัง ก็พากันเพ่งโทษ ติเตียนว่าพระมหาโมคคัลลานะอวดอุตริมนุสธรรม พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าพระโมคคัลลานะพูดจริงมิต้องอาบัติ พระองค์ก็ทรงเห็นเปรต ดังเช่นพระโมคคัลลานะเห็นเช่นกัน และทรงใช้โอกาสนี้เล่าบุพกรรมของเปรตเหล่านั้น ให้บรรดาสาวกได้รู้ที่มาที่ไป ถึงบาปกรรมที่ทำให้คนต้องกลายเป็นเปรตลักษณะต่างๆด้วย ดังนี้ 1. อัฐิสังขาริกเปรต เปรตโครงกระดูก เปรตที่มีแต่ร่างกระดูกติดกันเป็นท่อนๆ แต่ไม่มีเนื้อ ลอยไปในอากาศ ฝูงแร้ง เหยี่ยว นกกา พากันโฉบอยู่ ขวักไขว่จิกทึ้งไปมา จนเปรตนั้นร้องครวญคราง พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นคนฆ่าโค อยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง ฆ่าวัวชำแหละเนื้อไปขาย เหลือแต่กระดูก ผลแห่งปาณาติบาตได้ตกนรกมาเนิ่นนาน และเศษกรรมที่เหลือยังให้เปรตเช่นนี้ 2. มังสะเบสิเปรต เปรตชิ้นเนื้อ เปรตที่เป็นชิ้นเนื้อสดๆขนาดใหญ่ ที่ถูกเฉือน มีเลือดไหลเยิ้ม มีไฟลุกไหม้ ลอยไปในอากาศ ฝูงแร้ง เหยี่ยว นกกา พากันโฉบอยู่ขวักไขว่ พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นพ่อค้าเนื้อ อยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง ฆ่าวัวทุกวัน ชำแหละเนื้อเป็นชิ้นๆขาย 3. มังสปินทเปรต เปรตก้อนเนื้อ เป็นเปรตร่างก้อนเนื้อกลมๆ ลอยไปมาในอากาศ ถูกฝูงแร้ง เหยี่ยว นกกา บินโฉบจิกกินเนื้อ ได้รับความทรมานแสนสาหัส พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นนายพรานนกอยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง เขามักจะจับนกที่ได้มาถอนขนและถลกหนังขายหลายสิบปี 4. นิจจฉวิเปรต เปรตไร้ผิวหนัง เป็นเปรตมองเห็นเนื้อในสดๆ ไม่มีผิวหนังหุ้ม มีแผลและเลือดไหลโทรมกาย ฝูงแร้ง เหยี่ยว นกกา บินโฉบจิกกินเนื้อ ทำให้กรีดร้องโหยหวน พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นคนฆ่าแกะอยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง เขามักจะฆ่าแกะและถลกหนังขายเป็นจำนวนมาก 5. อสิโลมะเปรต เปรตขนดาบ เป็นเปรตที่มีร่างกายเป็นหมู แต่ศีรษะเป็นมนุษย์ ขนในร่างกายงอกออกมา เป็นดาบพุ่งออกจากผิวหนัง แล้วทิ่มแทงตนเอง กรีดร้องเจ็บปวดทรมาน พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นพ่อค้าหมูอยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง เขามักจะใช้ดาบฆ่าหมูเป็นจำนวนมาก 6. สัตติโลมะเปรต เปรตที่มีขนเป็นหอก เป็นเปรตที่สูงเท่าภูเขา ผอมแห้ง ส่งเสียงกรีดร้องไปทั่วท้องฟ้า เพราะถูกหอกที่เกิดจากขนของตนเองทิ่มแทง พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นพรานล่าเนื้ออยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง เขามักจะใช้หอกซัดเสียบไปที่ลำตัว เวลาล่า ถ้าไม่ตาย ก็จะเอาหอกนั้นทิ่มแทงซ้ำ 7. อุสุโลมะเปรต เปรตที่มีขนเป็นลูกธนู เป็นเปรตที่สูงเท่าภูเขา ผอมแห้ง ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน จากลูกธนูที่เกิดจากขนของตนเองทิ่มแทง พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นเพชฌฆาตอยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง เขามักจะทรมานนักโทษด้วยวิธีทารุณ เช่น เอาลูกธนูแทงที่ดวงตาหรือร่างกายของนักโทษ ผลแห่งกรรมนั้นได้ตกนรกถูกไฟแผดเผา จนเหลือเศษกรรม ต้องมาเกิดเป็นเปรตเช่นนี้ 8. สูจิโลมะเปรต เปรตที่มีขนเข็ม เป็นเปรตที่ส่งเสียงโหยหวน จากถูกเข็มยาวใหญ่ ที่เกิดจากขนของตนเองทิ่มแทง พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นนายสารถีอยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง เขามักจะฝึกม้าอย่างทรมาน โดยการใช้ประตักแทงไปที่หลังม้า ให้ได้รับความทรมาน 9. ทุติยสูจิโลมะเปรต เปรตที่มีขนเข็มแบบที่สอง เป็นเปรตที่ส่งเสียงโหยหวน จากถูกเข็มที่เกิดจากขนของตนเอง ทิ่มแทงที่ปากบ้าง ที่ตัวบ้าง พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นชาวเมืองราชคฤห์นี่เอง เขามักจะพูดให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจ หรือยุยงให้ผู้อื่นแตกคอกันเสมอ 10. กุมพันธเปรต เปรตที่มีอัณฑะใหญ่โต เป็นเปรตที่มีอัณฑะโตเท่าหม้อ เมื่อเดินไปที่ไหนก็ต้องยกอัณฑะนั้นเดินไปด้วย ฝูงแร้งกาก็ไล่จิก พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นผู้พิพากษาอยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง เขามักจะรับสินบน ตัดสินเข้าข้างคนผิดอย่างไม่ยุติธรรม อาศัยตำแหน่งที่ได้มาไปทำชั่วอย่างน่าละอาย 11. คูดกูปานิมุขเปรต เปรตที่จมอยู่ในอุจจาระ เป็นเปรตที่อาศัยอยู่ในหลุมอุจจาระ โผล่ศีรษะขึ้นมาเพียงเล็กน้อย ไม่นานก็มุดลงไปในหลุมดังเดิม พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นชายหนุ่มอยู่ในกรุงราชคฤห์ เป็นผู้มักมากในกาม ร่วมประเวณีไปทั่ว และลักลอบเป็นชู้เสมอ 12. คูดขาทักกะเปรต เปรตที่กินอุจจาระ เป็นเปรตที่นั่งอยู่ในหลุมอุจจาระ เอามือกอบกินสมแก่บาปที่ทำไว้ พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเกิดในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ เขาเป็นพราหมณ์ผู้ชั่วช้า ได้ทำการนิมนต์ภิกษุมาที่เรือน เพื่อถวายภัตตาหาร แต่แกล้งเอาอุจจาระใส่ในถาดอาหารมาถวาย แล้วบอกให้ฉันให้เต็มที่ แล้วหัวเราะชอบใจ กรรมนั้นทำให้ไปชดใช้ยังนรก แล้วเกิดเป็นเปรตเช่นนี้ 13. นิชวิตกิเปรต เปรตหญิงที่ไม่มีหนัง เป็นเปรตหญิงที่ไม่มีผิวหนังหุ้ม มองเห็นเนื้อในสดๆ มีเลือดไหลโซมกาย ฝูงแร้งเหยี่ยวนกกา บินโฉบกินจิกเนื้อ ทำให้กรีดร้องโหยหวน พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นหญิงสาวที่งดงามอยู่ในกรุงราชคฤห์ แต่เป็นผู้มักมากในกาม ร่วมประเวณีไปทั่ว และลักลอบเป็นชู้กับสามีผู้อื่นเสมอ 14 มังคุลิถีเปรต เปรตที่มีกลิ่นเหม็นเน่า เป็นเปรตที่เป็นเปรตหญิง สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ตัวเป็นแผล มีกลิ่นเหม็นเน่า ฝูงแร้ง เหยี่ยว และนกตะกุม พากันโฉบรุมทึ้งอยู่ พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นหญิงร่างทรงในกรุงราชคฤห์นี่เอง เธอมักทำอาชีพร่างทรงหลอกลวงผู้คน หากินกับความเชื่อของผู้อื่นเสมอ กรรมที่ใช้ตนเป็นร่างทรงหลอกลวงผู้อื่น จึงต้องมาใช้เศษกรรมเช่นนี้ 15 อกิลินีเปรต เปรตที่มีร่างกายเป็นถ่านไฟ เป็นเปรตที่มีถ่านไฟตกต้องตามร่างกายเผาไหม้ผิวหนัง พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเกิดเป็นอัครมเหสีของพระเจ้ากาลิงคะ นางเป็นคนขี้หึง ได้เอากระทะเต็มด้วยถ่านเพลิง คลอกหญิงนักฟ้อนรำที่พระสวามีทำท่าพึงพอใจ ทำให้ต้องไปใช้กรรมในนรก แล้วมาเกิดเป็นเปรตด้วยเศษกรรมที่ทำ 16 อสีสกพันธเปรต เปรตที่ไม่มีศีรษะ เป็นเปรตที่หัวด้วน โดยมีตาและปากอยู่ที่ลำตัว พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยเป็นเพชฌฆาตผู้ฆ่าโจรในกรุงราชคฤห์ เขาฆ่าตัดหัวนักโทษมากมาย ตามคำสั่งของพระราชา ตลอดชีวิตไม่ต่ำกว่า 500 คน 17 ภิกษุเปรต เป็นเปรตที่ห่มจีวรเหมือนภิกษุ ร่างกายลุกโชนด้วยไฟ ร้องครวญครางทรมานเป็นอันมาก พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยบวชเป็นภิกษุแต่ย่อหย่อนในพระธรรมวินัย และเมื่อสิกขาบทอยู่เสมอ เป็นพระแต่เพียงรูปลักษณ์เท่านั้น ไม่ละอายต่อบาป 18 ภิกษุณีเปรต เป็นเปรตหญิงที่ห่มจีวรเหมือนภิกษุณี ร่างกายลุกโชนด้วยไฟ ร้องครวญครางทรมาน พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นเคยบวชเป็นภิกษุณี แต่ย่อหย่อนในพระธรรมวินัย และเมื่อสิกขาบทอยู่เสมอ เช่นเดียวกับเปรตตนก่อน เป็นภิกษุณีแต่เพียงรูปลักษณ์เท่านั้น ไม่ละอายต่อบาป 19 สิกขามานาเปรต เป็นเปรตหญิงที่เหมือนภิกษุณี ร่างกายลุกโชนด้วยไฟอย่างทรมาน พระพุทธองค์ตรัสว่า ในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ นางเคยบวชเป็นสิกขามานา หรือสามเณรี ที่รักษาศีล6ข้อ เป็นเวลา2 ปี ก่อนบวชเป็นภิกษุณี แต่ล่วงละเมิดสิกขาบท และไม่ทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต จึงตกนรก แล้วต้องมาใช้เศษกรรมเช่นนี้ 20 สามเณรเปรต เป็นเปรตที่มีลักษณะเหมือนสามเณร จีวรเก่าขาด ลุกโชนด้วยไฟ ร้องโหยหวนทรมาน พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะเคยบวชเป็นสามเณร แต่ละเมิดศีล ทำกรรมชั่วช้า เหล่าภิกษุตักเตือนก็ไม่ฟัง จึงต้องตกนรก แล้วต้องมาใช้เศษกรรมเช่นนี้ 21 สามเณรีเปรต เป็นเปรตที่ลักษณะเหมือนสามเณรี จีวรเก่าขาดลุกโชนด้วยไฟ ร้องโหยหวนทรมาน พระพุทธองค์ตรัสว่า เปรตนั้นในสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ นางเคยบวชเป็นสามเณรี แต่ละเมิดศีล เหล่าภิกษุณีตักเตือนก็ไม่ฟัง จึงต้องตกนรก แล้วต้องมาใช้เศษกรรมเช่นนี้ เปรตทั้ง 21 ตนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พระโมคคัลลานะเห็น และพระพุทธเจ้าตรัสเล่าบุพกรรมให้เหล่าสาวกได้ฟังนะคะ แต่ยังมีเรื่องเปรตต่างๆ ที่ทำบุพกรรมต่างๆไว้ ที่บันทึกในพระไตรปิฎกอีกหลายเรื่อง เอาไว้เทพเทพจะนำมาเล่าในโอกาสต่อไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวของเปรต ถ้ามีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องไป ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เทพเทพด้วยนะคะ แล้วท่านไหนอยากสนับสนุนช่องเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks สนับสนุนกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ